สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ เราเป็นรายการที่นำเสนอ ข้อพระคัมภีร์มาสู่คุณผู้ฟังนะครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างความเชื่อของคุณผู้ฟังให้ได้รับการเติมพลังความจริงนี้จากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับ คุณจำเป็นที่จะต้องได้ยินพระวจนะคำทุกๆวัน เพราะว่า พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าคำพูดของพระเจ้านั้นมีพลัง และพระคัมภีร์บอกด้วยนะครับว่า เป็นความเป็นความตายอยู่ที่คำพูดของเรา ดังนั้นนะครับคำพูดที่คุณได้ยินทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ว่ามันสำคัญมากเพียงไหนคำพูดที่กรอกเข้าหูคุณอยู่ทุกๆวันเนี่ยจะมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณด้วยเช่นกันนะครับ แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือโดยส่วนมากแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันในโลกของเราที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะครับ เราก็มักจะได้ยินคำพูดที่มันเป็นด้านลบ แล้วก็เป็นคำพูดที่ไม่ค่อยดีต่อชีวิตของเราเลยใช่ไหมครับคุณผู้ฟังครับ คือมันเป็นคำพูดที่ได้ยินแล้วมันสร้างความหวาดกลัวให้กับเรา แล้วถ้าเกิดว่าในแต่ละวันนะครับ เรายังเปิดโอกาสที่จะให้หูของเราเนี่ยได้ยินคำพูดประเภทลบๆอย่างนั้นน่ะอยู่เสมอ มันก็จะก่อเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นความตาย คือไม่ใช่สิ่งที่สร้างชีวิตให้กับเรานะครับ แล้วก็พระคัมภีร์ยังบอกด้วยนะครับว่า พระคำของพระเจ้าเนี่ยทรงพลานุภาพ และเป็นพระคำของพระเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ ในหนังสือพระธรรมสุภาษิตนะครับ ก็บอกด้วยว่า ถ้อยคำของพระเจ้านำมาซึ่งชีวิต ถ้อยคำของพระเจ้ามีพลังที่จะเยียวยารักษาจิตใจของเรา ถ้อยคำของพระเจ้าจะช่วยให้ความคิดของเราเนี่ย จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ถูกต้อง แล้วมันก็จะทำให้เกิดผลที่ดีต่อชีวิตประจำวัน และนี่ก็คือเหตุผลที่เป็นความปรารถนาของรายการนี้นะครับ ที่จะนำพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยมาส่งถึงคุณผู้ฟังในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับในข้อพระคัมภีร์ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 17 ข้อที่ 7 จนถึงข้อที่ 8 นะครับ พระธรรมเยเรมีบทที่ 17 ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 นะครับ ได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่วางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะออกผล พระธรรมตอนดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่คำกลอนอันไพเราะที่ถูกแต่งขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะให้เราเห็นภาพตรงนี้เลยนะครับ ก็คือภาพต้นไม้ที่ถูกปลูกไว้อยู่ริมธารน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีสุขภาพดีนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ริมธารน้ำ ฉะนั้นเนี่ยต้นไม้แบบนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่จะดูดซึมสารอาหารได้เป็นอย่างดีตลอดทั้งปีเลย ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีสุขภาพที่ดีมาก เป็นต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงไปในดินนะครับ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรง แล้วในพระคัมภีร์ก็บอกด้วยว่าเป็นต้นไม้ที่มีใบเขียวสดอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าต้นไม้ที่อยู่รอบข้าง ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ หรือต้นไม้ต้นนี้จะเข้าสู่ สภาพอากาศหรือฤดูแห้งแล้งแค่ไหน แต่ต้นไม้ต้นนี้ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่หยั่งรากอยู่ริมธารน้ำ ดังนั้นเนี่ยในลักษณะของต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ที่สามารถดูดความชุ่มชื้นของน้ำได้ตลอดทั้งปี และทำให้เป็นต้นไม้ที่ออกผลได้ตามฤดูกาลของชนิดของต้นไม้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระเจ้าเนี่ยทรงอยากจะเปรียบต้นไม้เนี่ยกับชีวิตของคนเรา นะครับ ชีวิตของคนเราเนี่ยสามารถเป็นต้นไม้แบบนี้ได้นะ คือเป็นต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงไปในดิน แล้วก็อยู่ริมธารน้ำ ชีวิตของเราสามารถที่จะมีใบเหมือนต้นไม้ต้นนี้เลยคือมีใบเขียวสดอยู่เสมอ เป็นชีวิตที่ปราศจากความกลัว เพราะยังไงก็ตามเมื่อถึงฤดูกาลเนี่ยนะครับ ต้นไม้แบบนี้จะสามารถออกผลได้ พระเจ้าเองก็อยากจะให้ชีวิตของเราเป็นเช่นนั้นนะ คือออกผลได้ในฤดูกาลของเรา คือท่ามกลางความมืดมิดที่เกิดขึ้นในโลก ท่ามกลางเศรษฐกิจที่มันขึ้นขึ้นลงลง ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดเต็มไปหมดเลย ท่ามกลางความกลัวและความสิ้นหวัง แต่พระเจ้าอยากให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสดชื่นแข็งแกร่ง แล้วก็เกิดผลอยู่เสมอนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองใช้เวลาสักครู่หนึ่งที่จะจินตนาการตามภาพที่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ในข้อนี้นะครับ คุณผู้ฟังลองหลับตาลง แล้วก็เห็นตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นเนี้ย และให้คุณผู้ฟังรับรู้เลยนะครับว่าชีวิตของคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเป็นแบบต้นไม้ต้นนี้ได้ ให้รู้เลยว่าตรงนี้เนี่ย เป็นความประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับชีวิตของคุณเลย แน่นอนครับคุณอาจจะรู้สึกห่อเหี่ยวกับ ชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกิดผลเลยนะครับคุณอาจจะรู้สึกมันเป็นความรู้สึกอะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ความแห้งแล้งอยู่รอบตัว แต่คุณ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีจิตสำนึกว่า เหตุการณ์แบบนี้มันจะอยู่กับเราตลอดไป เพราะว่าความจริงก็คือพระเจ้าเนี่ยทรงมีแผนการที่ดีให้กับคุณ แล้วชีวิตแบบนี้ จะเกิดขึ้นกับคุณได้ยังไงอาจจะเป็นคำถามที่เราอยากจะถามแหมชีวิตมันแห้งแล้งมานานทำยังไง ให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นแบบต้นไม้ในพระคัมภีร์เยเรมีเลยเนี่ยนะครับ ก็ให้เราย้อนไปดูในข้อที่7อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าในข้อที่7ได้บอกเอาไว้ว่าคนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่มีความ วางใจของเขาอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า คือถ้าเราอยากเห็นชีวิตของเราเนี่ยเหมือนต้นไม้แบบนี้คือต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเนี่ยเราต้องเลือกครับ เราต้องตัดสินใจเลือกว่าเราจะวางใจในพระเจ้า การที่เราจะวางใจในพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นการที่ เป็นพูดแต่ลมปากว่า เราจะวางใจในพระเจ้านะ แต่ว่าการวางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยจะต้องมีการกระทำออกมาที่แสดงให้เห็นชัดได้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่วางใจในพระเจ้าจริงๆนะครับ วิธีหนึ่งที่เราจะทำได้ที่เราจะต้อง ที่เราจะ วางใจในพระเจ้าเนี่ยก็คือ เราจะต้องเป็นผู้ที่แสวงหาพระเจ้าก่อน การแสวงหาพระเจ้าเนี่ยต้องสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ แสวงหาที่จะเติบโตในถ้อยคำของพระเจ้าแสวงหาที่ที่ชีวิตของเราเนี่ยจะได้รับการเปิดเผยความจริงในข่าวประเสริฐ เราจะต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของเรา ให้ถูกต้อง แล้วเราก็ จะต้องนำพาชีวิตของเราไปวางชีวิตของเราที่เราจะสามารถเติบโตในถ้อยคำของพระเจ้าได้ เอาชีวิตของเราไปวางไว้ในที่ที่ จะได้รับการเปิดเผยการสำแดงเรื่อง ต่างๆของพระเจ้า ที่พระเจ้าอยากจะพูดในชีวิตของคุณ แล้วคุณรู้ไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงการวางใจพระเจ้าเนี่ย เมื่อเราได้แสวงหาพระเจ้าได้วางชีวิตไว้ในที่ที่พระคำจะถึงแก่ชีวิตของเราเนี่ย การวางใจพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติ การวางใจพระเจ้าจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อเรานะครับได้รับการเปิดเผยความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้า คุณก็จะได้เห็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้กับคุณนะครับ ดังนั้นการแสวงหาพระเจ้านะครับ การแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้า มันเป็นส่วนสำคัญมากเลย ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวางใจในพระเจ้าได้นะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ฟังก็คือว่า เราอย่าไปมองดูจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งมันอาจจะแห้งแล้งในชีวิตของเราอะ แต่เราไม่ได้โกหกนะว่า ชีวิตเราไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าอย่าไปจดจ่อหรือไปโฟกัสกับมันมากนัก อย่าไปมองดูในเรื่องที่มันไม่เกิดผลแล้วก็ย้ำในความคิดของเรา อย่าไปมองดูสถานการณ์นะครับ ที่ เรียกว่ามันเป็นด้านลบของชีวิต แต่ให้เราเอาตัวเองนะครับ ไปอยู่ในที่ที่ถ้อยคำของพระเจ้าบริบูรณ์ในชีวิตของเราให้ได้ และ ทำความรู้จักกับพระเจ้าผ่านพระวจนะคำพันธสัญญาของพระองค์ การทำแบบนี้ ก็จะทำให้การวางใจในพระเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นะครับ หลายคนเนี่ยต้องการที่จะวางใจในพระเจ้าแต่โอ้โหพยายามแล้ว แต่มันดูยากมากเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อย่างหนึ่งเลยนะครับก็เพราะว่าคนคนนั้นนะเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง และเขาก็ไม่ได้เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ที่เขาจะเติบโตกับถ้อยคำของพระเจ้าได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้ผมอยากจะท้าทายคุณผู้ฟังเลยนะครับ โดยการบอกว่าการวางใจในพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ แต่เราเนี่ยจะต้องแสวงหาพระเจ้า แล้วก็ใช้เวลากับถ้อยคำของพระองค์ แล้วการวางใจในพระเจ้าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ แล้วคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าการวางใจในพระเจ้าเนี่ยหมายความว่ายังไง การวางใจในพระเจ้าเนี่ยหมายถึงคุณวางใจว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นแหล่งชีวิตของคุณ คุณวางใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของคุณ คุณมองดูว่าพระองค์เป็นที่พึ่งพาของคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้ไปพยายามที่จะแสวงหาแหล่งชีวิตจากแหล่งอื่น เพราะคุณเห็นว่าพระองค์เนี่ยเป็นแหล่งชีวิตแหล่งเดียวที่คุณไว้วางใจ แล้วคุณก็พึ่งพา พระเจ้าเนี่ยต้องการที่จะให้คุณวางใจในวิถีทางของพระองค์ที่เปิดเผยในพระคัมภีร์ด้วย ไม่ว่าคนในโลกนี้กำลังจะทำอะไร เขาอาจจะมีค่านิยม เขาอาจจะมีวิถีทางในชีวิต ในโลกยังไงก็ตามแต่เราต้องวางใจในวิถีทางของพระเจ้าที่เราได้อ่านได้เห็นในพระคัมภีร์แล้วคุณก็ต้องตัดสินใจดำเนินชีวิตตามวิถีทางของพระเจ้าในพระคัมภีร์แม้ว่าโลกนี้เขาจะไม่ได้ดำเนินชีวิตเช่นนั้นนะครับ และเมื่อเราทำตามวิถีทางของพระเจ้า เราก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่อยู่ในพระธรรมเยเรมีที่ได้กล่าวถึงในวันนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าเนี่ยแหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา พระเจ้าอยากให้เราเป็นเหมือนต้นไม้วันนี้แหละครับที่คุณคิดว่าคุณ จะทำยังไง คุณพยายามที่จะค้นหาคำตอบ ของชีวิต เนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจที่จะต้องแสวงหาพระเจ้า แล้วก็วางใจในถ้อยคำของพระองค์เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ย มีพลัง วิถีทางของพระเจ้าเนี่ย ก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีอยู่เสมอ สติปัญญาของพระองค์ก็จะก่อเกิดผลดีในทุกๆครั้งที่คุณเลือกที่จะวางใจในพระองค์ อย่าพูดแค่ปากว่า ฉันวางใจในพระเจ้านะ แต่ว่า เราจะต้องเรียนรู้ที่จะก้าวไปในด้านการกระทำด้วยเพื่อที่เราจะได้แสดงออกถึงความไว้วางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริง และในขณะที่คุณทำแบบนี้นะครับผมรับรองเลยนะครับว่า ภาพที่วาดอยู่ในพระธรรมเยเรมีเกี่ยวกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ เพราะเมื่อผู้คนรอบข้างกำลังรู้สึกหวาดวิตก กับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น กับสถานการณ์ที่มันดูเหมือนแย่แต่ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีสันติสุขเสมอ เมื่อผู้คนได้รับประสบการณ์ในการทำอะไรที่ไม่เกิดผลแต่เปล่าเลยชีวิตของคุณจะเกิดผลดีในที่สุด นะครับ แล้วการที่เราตัดสินใจที่จะใช้แบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าคุณอยากจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่น เราไม่ได้ต้องการที่จะไปแข่งดีแข่งเด่นกว่าคนอื่นหรือเราจะมีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นเพื่อที่จะดูถูกคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ มีชีวิตที่เป็นดั่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ในฤดูกาลที่ แล้งแต่คุณไม่แห้งเหี่ยวเนี่ย ชีวิตแบบนี้ จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโลกใบนี้ คนในโลกนี้ จะเห็น พระคุณความรักของพระเจ้า จะเห็นฤทธิเดชจากถ้อยคำของพระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณ คุณก็จะสามารถเป็นบุคคลที่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่เขาอยากจะรู้จักพระเจ้า แล้วก็แสวงหาพระเจ้าด้วยนะครับ ผมรู้เลยนะครับว่าในวันนี้คุณสามารถที่จะทำบางอย่าง ที่คุณเองเนี่ยจะนำชีวิตของคุณเนี่ยไปอยู่ในที่ที่คุณสามารถเติบโตในถ้อยคำของพระเจ้า เรียนรู้ที่จะวางใจในพระองค์ในทุกๆสิ่งเลย แล้วผลลัพธ์ของชีวิตคุณก็จะเป็นเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำนะครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ไม่ว่าในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ลูกเชื่อว่าลูกสามารถที่จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำได้ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่กลัวเมื่อเผชิญกับฤดูแล้ง และแม้ในฤดูแล้งนั้นใบของลูกก็จะเขียวสดอยู่เสมอ ลูกก็จะมีชีวิตที่เกิดผลตลอดเวลา ลูกขอขอบพระคุณพระบิดาสำหรับถ้อยคำของพระองค์ในวันนี้ ลูกขอเปิดใจรับถ้อยคำนี้ และขอบคุณพระองค์สำหรับการที่พระองค์สอนลูกว่าลูกจะสามารถวางใจในพระองค์ได้อย่างไร ลูกอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในวันนี้นะครับ ถ้อยคำของ พระเจ้าในพระคัมภีร์วันนี้จะเป็นที่หนุนใจคุณผู้ฟังนะครับ ที่คุณผู้ฟังนั้นจะสามารถวางใจในพระเจ้าแล้วก็มีชีวิตที่แสวงหาพระเจ้านะครับ เติบโตในถ้อยคำของพระองค์ แล้วก็ชีวิตคุณผู้ฟังก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเขียวสดแม้ในฤดูแล้ง และในฤดูกาลที่จะออกผลชีวิตคุณผู้ฟังก็จะออกผลได้ตามฤดูกาลนั้นนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ใน รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ